อย่ามาโรงเรียนมันเลื่อนรื่นนี่ขึ้นมาตัวปืนปีพบ พุ่งกลางข่าวบินลบแล้วหลีกแสง ไม่แป้งมวนปรึกษา เจ้ากสิกรจูงวัวควายลงไรหน้าเมื่อตองควารุ่งแจ้ง หนุ่ยหน้าตาบแสงทองพอหัวเจ้าเตอเข้ามานั่ง ก็ไม่ว่าลูกจะลากลับวังลูก ด้วยเป็นห่วงบิดรมารดาในวังพ่อหน้าตันตั้งสอง ผมกราบนมัสการนะครับท่านอาจารย์ที่เคารพเจริญพรและลูกองค์ชายลอยสุริยา ขึ้นมาในยามเช้าวันนี้ ตั้งใจว่าจะกลับเมืองครับ วิชาความรู้สำเร็จครับ แค่คืนนั้นเดี๋ยวมึงเอาเหล้าแต่กูจองเสือให้แล้วไปให้กูกินนั่น แล้วมึงลบป่ะดอย กูเห็นมึงเมากูก็ลบ เด็กในวัดเรามันเล่นกันแล้วล่ะ มันเพื่ออย่าพูด หมัดแข้งเปียบ กูเหี่ยวไม่ออกเลย ก็เห็นแล้วเส้นสีเขียวก็มีสีแดงก็มี เบิ่งไกลๆมันข้าวต้มลาวเนี่ย ไอ้ไรดอกอย่าแรง แต่ทืบรู้เรื่องนี้ทืบรู้ นี่ใจแล้วเมืองเลยผมจะกลับเมืองได้ปีทองข้าโชคดีลูกก็เดินทางแต่ว่าเจ้าชาว ธรรมะที่ได้นำไปใช้เกิดประโยชน์ลูกนะ ให้ปลายความประชาชนอยู่ในธรรมะบ้านเมืองก็เจริญ เมื่อผู้นำเราอยู่ในธรรมะ ปลายความประชาชนอยู่ในธรรมะ บ้านเมืองเราเจริญลูก ครับหลวงพ่อแต่ คือผมมีอะไรบางอย่าง ที่จะกราบนมัสการสารภาพบอกท่านหลวงพ่อครับ อ๋อพันเปลื้อลูก คือผมมาศึกษาอยู่ที่ในสำนักวัดทุ่งทรายทอง ในเบื้องต้นผมก็ได้ศึกษาความรู้กับคุณครูจันแรม6 เดือนครับแล้วก็มาเรียนธรรมะในขั้นสูงกับ ท่านอาจารย์อีก6 เดือน นั่นแหละลูก ศาสนาพิธีนี่สำคัญลูก ที่ครูจันแรมสอนให้กันนำไปใช้ลูกนะครับ ได้หมดไหมจากครูจันแรมได้หมดครับหลวงพ่อกำลังจะบอกหลวงพ่อว่าผมกับครูจันแรมเราได้กันหมดแล้ว ไม่มีอะไรที่จะเป็น ความลับซึ่งกันและกันแล้วครับเป็นตัวคนเดียวกันแล้วครับหลวงพ่อดีดีดีครูก็ใต้ถอดได้แม็ดปานนั้นได้ลูกอย่าอ้วงวิชาแค่ไม่รู้กว้างเด้ แต่ตึงจันแรมมีไรมั่งอะลูก บอกท่านอาจารย์หน่อยดิ จะพูดยังไงท่านไม่รู้ที่จันแรมไปบอกว่ามีท้องอย่างนั้นเหรอ ฉันอายไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ว ปฏิบัติสิ่งอย่างนี้ขึ้นมาได้อะองค์ชาย บอกท่านอาจารย์สิคืออาจารย์ครับ เออไปลูกไปแล้วก็ให้เจริญเจริญนะนำธรรมะไปใช้ ไม่ใช่ครับหลวงพ่อ คือจันแรมกับผมเนี่ยเรา ได้กันหมดแล้วนี่ครับ จันแรมมันน่าปิดบังไหม คือผมรักครูจันแรมครับ อ๋อซิดไม่รักครูเลยรักใครอะโลกว่าไม่รู้กวางเด้ พี่แก้วช่วยหน่อยสิว่าแล้วต้องบิงคูนู่นแหละ คือปันเดอาจารย์อ๋อเปลือลูก คือองค์ชายลอยสุริยากับครูจันแรมนั้นเขาเป็นนอดเป็นซักครูกันแล้ว เขาบิดก้าวเกลียวเดียวกันแล้ว พอแสดงว่าความรู้มันเถากันแล้วแล้วเอากันแล้ว คือว่าน้องจันแรมมันตอนนี้นั้น แค่มีทองแล้ว ไอ้ไรวะ ครูจันแรมนั้นแกมีทองขึ้นมาแล้ว แล้วมีทองขึ้นซอยของมันอีเกิดเลย มันเกิดเป็นเด็กออกมาแล้ว เอาเรื่องไรสาระมาพูด ทำให้มันเสื่อมมันเสีย ไปนั่งไปอย่าแรงมัน ได้ยินไหมลูกจันแรมได้แก้วแกพูดว่าเสื้อ ว่าเธอมีทองมีทองกับใคร มีทองกับผมนี่แหละครับ จริงเหรอจันแรม อาจารย์ค่ะลูกเลวแล้วล่ะค่ะ หนูมีท้อง4 เดือนกับองค์ชายลอยศักดิ์ค่ะอ๋อได้เรื่อง <laughs> ต้องจัน <sighs> ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ผู้หญิงคนนั้น เขามาแย่งฉันไป โอ้นวลนาง คืนที่ยางมัดไข่ สืบไม่รู้ว่าใครเห็นแต่ไข่ มัดยาง ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ยางสามวงนั้น มัดได้ ตลอดทาง ดึงไม่ออกเอานิ้วมาจับเส้นยาง และบ่มีดึงเป็นทางถูกยางดีดไกเจ็บหัวใจเองมันปั่นปลื้อกันสักทีอ้าว จัดเปรต อย่ายอมอาจารย์เรื่องนี้ อาจารย์ยอมไม่ได้ครับ อาจารย์กินแร่นี่ในตำหนักของวัดตุงไก่ตองเลยมาตามกันปะเนี้ย เสื่อมเสียถึงอาจารย์ประโยคว่าอาจารย์กับใจปัดปลื้อครับ ผมไข่พอแต่เล็กๆดูครับเลยผมเองกันหน้าเดียวก็จับละกับละกองเลยเบื่อเรายังมาด้วยแกตาย เดี๋ยวไม่เดียวเลยกับมัดไว้นานหนูหลุงเจ้าดูตัวโล แล้วมึงนอนปลื้อเพื่อนเรายางผู้ไข่ไม่รู้ตัวเมาครับซ้ำนำหน้าไปหนังไป จัดเปรตนี่เพื่อนเราเฝ้าเรือนเดี๋ยวไหนมันปั่นเปลือลูก อาจารย์ครับ เรื่องนี้ผมขอรับผิดชอบทั้งหมด ผมจะนำน้องจันแรมเนี่ยแหละครับไปเป็นคู่ชีวิต จันแรมเป็นคนมีธรรมะเป็นคนเข้าใจรู้ในด้านจริยธรรม เท่ากับผมนำ ธรรมะไปสู่บ้านเมืองผมจะนำดอกบัวบริสุทธิ์นี้ไปบูชาเสด็จพ่อเสด็จแม่ครับไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องของชาติหรอก ไอ้เรื่องซื่อใจยิ่งเคยรักเคยชอบเคยมัดเคยฉันไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวปลื้ออะไรนั้น เพราะนั้นไม่ได้อะ คดีใกล้กูไม่มีโรจักไรเลยตั้งแต่มึงเอายางวัดอ้วนแล้วมันมึนแล้วนี่ บักทองมาตรงนี้มา ก็จะเอาน้ำหม้อราดให้แม่มึงเลย ไอ้นี่จันแรมก็ต้องคิดลูก ความรักของอารมณ์ชั่ววูบนี่มันมีตั้งดีมีตั้งชอบเธอเป็นเหมือนเศษกะลา เสด็จพ่อเสด็จแม่ในวังเขาจะเห็นด้วยไหมล่ะลูก อาจารย์ครับผมเชื่อแน่ว่าเสด็จพ่อก็ต้องทรงโปรด นั่นลูกจะนมัสการลานะอาจารย์ขาหนูลาก่อนเอาละเจริญพรกัน มันทุดแล้วแต่กรรมแต่บุญกันลูกพอก็ไม่ถีหยับอย่างปลือผมลาครับ กราบนมัสการท่านโยคี เมื่อระปอนดีๆจะขึ้นลังยังกรุงใหญ่ ยะที่หนึ่งตึงแล้วถึงเวียงใจ พระนอไตนิวัต แล้วมาถึงซึ่งเวียงวัง ผมมาถึงเมืองแล้วครับหลวงพ่อไอ้ไรวะผมถึงเมืองแล้วอาจารย์รอบวัด มาทีเดียวติดกันแม็ดตั้งจ้ามเส้นตั้งเดี๋ยวว่าแม่ม โอ้แต่แกโอ้แต่ น้ำขึ้นมีวันลดตดมีวันมิ้นมึงมัดของกูสักวันนึงของมึงระวังกูมาเจอหนังเบลอให้เบือนมัดอยู่ มาตาน้องยาจ้า ออกข้าวในราชทานนี่พี่จะพาน้องกลานน้องนางไอ้สมหวัง จูงคอนน้องจูงคอนเศร้า แล้วเจ้าก้าววังจนกระตั้งขึ้นกราบบาท อ่อนนั้นหรือราชจัน อ๋อราชจัน มานานแล้วไหม องค์ชายลอยศักดิ์ เสด็จนิวัตกลับมาสู่พระมหานครแล้ว ของเกียรติยศ แถวตรง วันทยาหัก ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ฮะ โอ้ลอยสุริยากลับมาแล้ว โอ้ลอยลูกแม่ ขอบใจนะขอบใจทุกท่าน เข้ามาเลยน้องเข้ามาเลย กราบถวายบังคมเจ้าค่ะ กราบถวายบังคมเบคะ ลอยสุริยา งอนเย็นลูกบ่าวเจ้ากลับมา ก็บอกว่ามารดาแสนปลื้มใจ ลูกบ่าวเจ้ามามารดาปลื้มใจ พอยามหนูไปแม่เจ้าซอย ลูกบ่าว นั้นคอย นับแล้วได้1 ปีจากจนนี้ ห่วงใยทุกเวลา แม้แต่ข้าวปลาทุกคำเจ้า นี่ด้วยนี้แม่คลื่นข้าวมีลง ตอนนั้นลูกเจ้าใครใหญ่มาด้วย อ่อนนาสาวสวยงามดี โอ้ลอยสุริยาลูกของแม่แม่คิดถึงทุกคืนทุกคืนเลยลูก ลูกคิดถึงเสด็จแม่ทุกเวลา นอนฝันเห็นด้วย จริงไหมจริงครับ มันใครมาด้วยลูก ครูจันแรมครับกราบถวายบังคมเพคะเสด็จแม่ โอ้ป่าดงพงไพร เขารู้ธรรมะกันเป็นครูเลยลูกพระเจ้าค่ะ ฉันบอกแล้วเห็นไหมว่าลูกลอยสุริยาต้องไปศึกษาธรรมะในป่าดงพงไพรอ่ะ รู้ได้ยังไงในป่าดงพงไพร ก็ทูลกระหม่อมดูดิมีสัตว์เลี้ยงมาด้วยเยอะแยะ นั่นมันไม่ดุเลยลูกฝึกตัวมันเชื่องแล้วเหรอ ใครครับเสด็จแม่ไอ้พวกตัวจระเข้ตัวหมีควายอะไรเหล่านั้นน่ะ มันไม่ทำลายประชาชนเหรอจ๊ะ อ๋อเพื่อนผมเองแม่ คนสัตว์ที่ไหนเล่า แกมองนี้นี่รุ่นเราไอ้น้อง รุ่นเรานี่ไม่อะไรแล้วนี่ รุ่นไอ้ตองนี่กูเห็นแล้วแต่ก็ใกล้หน้ากากูว่ามึงก็ลุยหมด แต่เจอใจเขา แม่ดีใจจริงๆลูกครับ ผมลูกก็คิดถึงเสด็จแม่ไอ้ฉันคุยกับลูกบ้างสิ ความคิดถึงอ่ะมันเป็นธรรมดา แม่ที่จากลูกนานๆได้อยู่ใกล้ๆแล้วมันอบอุ่นใจ สู้ผอมไปตั้งเยอะ ผมขยันเรียนแม่ ขยันเรียนเลย ขยันเรียนเลยหรือไปป้อมคืนจะได้นอน พอนอนก็ไข้หมัดยางจ้ะอ้าว ไม่มัดเปล่านั่นวิ่นหัวแววเลยนี่ ลูกรักของแม่ เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ นี่เป็นครูเหรอจ๊ะคะเสด็จแม่ สอนลูกชายยันด้วยเหรอคะโอ้สาวชาวชนบทนี่มีธรรมะน่ารักแต่งเนื้อแต่งตัวก็พอสวยพองามน่ารักจริงๆอ่ะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะคือปนมาโทษกูเลยได้โอ้กล่าวอยู่นะเดี๋ยวเขาไม่เอาปลอกไปจูบ อย่าว่ากูเจ็บแรงไหนไปกูโกรธเป็นขลม ไอ้ฉันคุยกับลูกบ้างเลย ลอย พระเจ้าค่ะ แล้ววิชาความรู้ที่พ่อได้ ส่งให้ไปศึกษาสำเร็จเลยครับเสด็จพ่อ เสด็จพ่อส่งให้ลูกไปศึกษาธรรมะได้ทั้ง ศาสนพิธีการปฏิบัติตนให้ถูกต้องในหลักของธรรมะ นอกเหนือไปจากนั้นลูกยังได้ศึกษาธรรมะ10 ประการทศพิธราชธรรมสำหรับบริหารประเทศชาติผู้นำที่ดีต้องมีทศพิธราชธรรม <laughs> ต้องมีเมตตาต้องมีปัญญาต้องมีความกล้าหาญในการปกครองบ้านเมืองลูกนะพระเจ้าค่ะ พ่อได้เตรียมของขวัญไว้เรียบร้อย เธอกลับมาแล้วพ่อจะได้มอบของขวัญอันล้ำค่า มันก็ไม่เล่นเรื่องยุ่งข้าวเลยมั่งอยู่ พอเรามานั่งนานแล้วเดี๋ยวว่านั่งได้เด็กตังโม ได้กินอยู่เต๋แล้วมาบ้านเจ้าเมืองนี่ เหนื่อยใต้เร็วนี่กู ข้าวมกเคยกูจองเสือไอ้ห้องก็ปนเร็ว เพื่อไม่รู้มือบงมือจริง บงกลับบงครุยปนเร็ว หมดขึ้นมากินกูเต็มหมด เห็นมึงไม่เอาไข่จุ่มอ้าว จุ่มก็มัดไม่ตายมัดยางไว้ได้แล้วอ่ะ หม่อมฉันก็มีของขวัญ ที่จะนำมากราบทูลต่อเสด็จพ่อเช่นกันมาเจ้าค่ะแล้วไม่ฝากแม่บ้างนะลูก เสด็จแม่ด้วยพระเจ้าค่ะเฮ้ยของขวัญพ่อนะยิ่งใหญ่กว่าแต่หม่อมฉันก็ไม่น้อยพระเจ้าค่ะ ไม่เล่นเลยเดี๋ยวงูเข้า ไอ้ลูกบอกก่อนอะไรเลยจ้าลูกลอยของขวัญที่มาฝากแม่ เสด็จพ่อเสด็จแม่ที่เคารพ นี่คือ น้องจันแรม จันแรมเธอเป็นเด็กกำพร้า พระอาจารย์นำมาชุบเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆแต่เธอเป็นคนที่เปี่ยมล้นด้วยธรรมะ ทุกลมหายใจทุกอิริยาบถของจันแรมนี่คือธรรมะ ลูกไปศึกษาอยู่6 เดือน จันแรมได้มอบหมายธรรมะให้อย่างละเอียดอ่อน ลูกก็ได้กตัญญูรู้คุณในส่วนตรงนี้ ตอนนี้ผมจะนำจันแรมมา เพื่อจะได้เป็นคู่ชีวิตจะได้นำธรรมะมาถึงบ้านเมือง ตอนนี้จันแรมเธอมีท้องขึ้นมาสี่ เสด็จพ่อทำไมพระพักตร์ของเด็จพ่อซีดอย่างนั้นน่ะ นี่แสดงว่าจันแรมกับเธอนี่เป็นผัวเมียกันแล้วพระเจ้าค่ะ โอ้ก็ดีแล้วฉันนึกรักอยู่ตั้งนานแล้วแต่ได้เป็นสะใภ้นี่ไม่ได้ เธออย่าลืมว่าเราได้มั่นหมายธิดาสาวของขุนพลมินตันในนครปากเซ ของราชินีของพระมหานคร ไผ่สาลีมันต้องเป็นธิดาสาวขุนพลมินตันไม่ใช่เด็กกองขยะ เสด็จพ่อครับเตรียมตัวได้ทองนวดตังโม่เดียว ได้กินนะต่อเดียว ซากหัวก็รบกันอยู่ ตังโม่ปลือตรงใจแกงผักตบกัวกันนี่ จันแรมค่ะ นี่เธอจะเป็นลูกสะใภ้เราเหรอ เป็นความประสงค์ของพี่ลอยสุริยาเจ้าค่ะไม่ได้เด็ดขาด แต่ตอนนี้จันแรมมีท้องแล้วนะมีท้องก็ชดใช้กันไปว่าเท่าไหร่ แต่มันเรื่องไรอะกะเด็กก็มีท้องไปแล้ว ก็บอกเลิกฝ่ายโน้นแหละบอกเลิกไม่ได้ เสด็จพ่อคะ จันแรมจะไม่เกิดปัญหาตรงนี้จริงอย่างท่านอาจารย์ที่บอก ฉันเป็นแค่เศษกะลา มันไม่ควรที่จะมาเหน็บกิ่งฟ้า จันแรมแต่ลูกในท้องของเรานะฉันได้สัญญาสาบานต่อหน้าพระฉันจะดูแลเธอยิ่งกว่าชีวิต องค์ชายใหญ่เด็ดพ่อเด็ดแม่ต้องเสียพระทัยเราเป็นลูก ไม่ใช่จันแรมจะสอน จะขอหลีกทางให้ทุกอย่าง นั้นหม่อมฉันทูลลาเจ้าค่ะ อย่าคิดค่าเสียหายสักเท่าไหร่ ความรักมันไม่มีราคาไม่ใช่หม่อมฉันจองหอง ขอให้รักนี้เป็นรักบริสุทธิ์จันแรมมานี้ลูกมา เป็นสะพายแม่ลูกแม่รับไปเองแม่เข้าใจผู้หญิงลูกเหรอ เสด็จแม่ค่ะ พระกรุณาเด็จแม่เปี่ยมล้นแล้วแต่หนูรับไม่ได้ค่ะ ไม่อยากให้เด็จแม่ต้องมีมนทินกับเสด็จพ่อ ผมฉันทูลลาเมียลาก่อนนะจ๊ะ ขอลูกคนนี้ไปด้วย ลอยไป ตามเมียไป เสด็จพ่อพ่อทำด้วยความรักลูก อยากให้ลูกได้ดิบได้ดีหม่อมฉันช่วยเหลือตัวเองได้แล้วยัง แต่จันแรมกับลูกในท้อง เธอจะพึ่งพิงใคร มันจนมาจากขี้โคลน เสด็จพ่อครับ มนุษย์เราจะจนหรือรวยนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่ความดีธรรมะเป็นสิ่งสูงสุด หม่อมฉันไม่ได้สอนเสด็จพ่อองค์พระศาสดาได้ธรรมะมาจากป่าดงพงไพรไม่ใช่ในพระตำหนักไม่ใช่ในกรุงกบิลพัส เสด็จพ่อทรงห่วงใยลูกถูกต้องแล้วแต่หม่อมฉันก็ห่วงใยลูกไปลูกไปผมลาก่อนครับอ้ายเรือตัวไอ้ต้องซึกแล้วหยัดแหมซุกเลย ก็ตีกันเลยว่าแล้ว นี่กูบาทเดียวไหมนี่เบียร์แล้วบานปลื้อนี่ สงสัยแกงพักตบพักตบเนี่ย ลูกมาถึงไม่ทันได้พูดเลย คนเรานี่หาผู้หญิงที่ไหนได้ เห็นไหมพอตูดกระหม่อมทรงรังเกียจ สำนึกมีจิตใจ บอกจะลาก่อนแม่ลูกลาก่อน ตั้งแต่ผู้หญิงอื่นเนี่ยฉันมาลูกเป็นสปายของแม่ มันก็ต้องเอาฉันเป็นกอกำบังทันทีแต่นี้ไม่ได้แม่ ใหญ่แม่ก็พอมีมนทินกัน นี่จิตสำนึกของป้าเป็นลูกผู้หญิง ลูกลอยมันใหญ่แล้วมันเติมแล้วมันต้องรู้แหละ